สวัสดีค่ะ Hello, good morning everybody. สวัสดีวันพฤหัสบดีนะคะสำหรับนี้หน่วยที่ 16 นะคะ ยานพาหนะและการคมนาคม โรงเรียนมารีพิทักษ์อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ทำไมคุณนุชต้องใส่แมสสอนคะ คุณนุชจะสอนและย้ำให้เด็กๆ รู้จักการดูแลตนเองให้ปลอดภัยจากโควิด แม้จะอยู่ที่บ้านก็ตามนะคะ แต่ตอนนี้คุณนุชขออนุญาตเปิดแมสนะคะ สัปดาห์นี้นะคะเราได้เรียนรู้กันไปแล้วในเรื่องของยานพาหนะทางบก 2 ยานพาหนะทางน้ำ 3 รู้จักยานพาหนะที่ใช้ทางอากาศ และวันนี้เราจะมารู้จักการดูแลตนเอง ในการเดินทางให้มีความปลอดภัย ไปดูกันเลยค่ะ เมื่อวานนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับทางอะไรคะ ทางอากาศนะคะ ยานพาหนะที่อยู่บนอากาศ เช่น เครื่องบิน บอลลูน จรวด เจ็ต เหล่านี้เป็นยานพาหนะอยู่บนอากาศนะคะ เป็นยานพาหนะที่ช่วยให้เกิดความรวดเร็วและประหยัดเวลามากยิ่งขึ้นในการเดินทางนะคะ และสำหรับวันนี้คุณครูจะสอนเกี่ยวกับเรื่องการอะไรคะ ดูแลตัวเอง ให้เกิดความปลอดภัยในการเดินทาง การปฏิบัติตนตามกฎจราจร นี่คือสิ่งสำคัญในการเดินทาง เช่น เรานั่งบนรถ เวลาคุณพ่อคุณแม่มาส่งเราที่โรงเรียนเราต้องทำอย่างไร ถ้าเป็นรถยนต์เราจะไม่ยื่นแขนออกนอกรถนะคะ ห้ามยื่นเด็ดขาดแอดแอด 2คาด belt นะคะ ต้องคาด belt นะคะ คาดเข็มขัดนิรภัยนะคะ สิ่งที่เราควรปฏิบัตินะคะ แบบนี้ผิดนะคะ ต่อไปเวลานั่งรถมอเตอร์ไซค์เราก็ต้องสวมหมวกกันน็อกทั้งคนขับและคนนั่งซ้อนนะคะ การปฏิบัติตนเมื่อข้ามถนน เราจะต้องทำอย่างไรไปดูกันค่ะ รอสัญญาณไฟจราจร ถ้าเกิดเป็นไฟสีแดง รถจะหยุดนะคะ แล้วเราสามารถเดินข้ามได้ ต่อไปการเดินข้ามทางม้าลาย เด็กๆจะต้องเดินข้ามทางม้าลาย แต่ต้องดูมองซ้าย มองขวา มองซ้าย เพื่อความปลอดภัยของเราก่อนที่จะข้ามนะคะ ข้อควรระมัดระวังตนเองไม่ให้เกิดอุบัติเหตุมีอะไรบ้างคะ ก็คืออย่าไปเดินบนถนนเพียงลำพัง เราจะต้องมีผู้ปกครองอยู่กับเราด้วยทุกครั้ง ที่เกิดอุบัติเหตุ เราจะต้องรู้จักการขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ หรือบุคคลรอบข้างนะคะ สิ่งสำคัญสำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆจะต้องรู้จักการปฏิบัติตามกฎจราจรเพื่อความปลอดภัยทั้งเราและผู้อื่น คุณค่าพระวรสารประจำวันนี้ พระเยซูเจ้าทรงสอนให้เราเรียนรู้เกี่ยวกับความจริง และการให้อภัยผู้อื่นค่ะ สำหรับวันนี้คุณนุชขอฝากการ ปลอดภัยจากอุบัติเหตุนะคะ การปฏิบัติตนควรปฏิบัติอย่างไรทั้ง เวลาที่เดินทางหรือเวลาที่อยู่บ้านก็ตามนะคะสำหรับวันนี้ขอลาก่อนค่ะ บ๊ายบาย